กรีดขอบคุณนะคะเข้าห้องวันแรกปังเลย บอกเลยทำไมคนถึงติดหนึบอันนี้ไม่ได้โม้นะผลงานเรามีให้ดูกันอยู่แล้วแต่ผมไม่ได้บังคับใครจะเข้าก็เข้าใครจะไม่เข้าก็ไม่ได้เข้า ผมคือเราไม่ได้บังคับกันอยู่แล้วแต่ส่วนใหญ่ผมบอกว่าคนที่เข้าไปเขาไปเล่นหุ้นรอบโลกแต่ผมไม่ได้ทำพวก เลขเสมือนนะครับอ่ะรอบเดียวแล้วเราจะไปพูดตำราวแล้วคนมา500แล้ว แล้วเดี๋ยววันนี้มีตำไทยอีก แล้ววันนี้เห็นว่า40มันออกแล้วครับเลขที่ผมไปสวดมนต์ครับวันพระแล้วผมก็นั่งสมาธิบางคนถามว่าเห็นเลขสีอะไรสีแดง เอาไปซื้อตำไทย064หรือจะเอาไปซื้อตำลาวก็ได้นะแต่บอกแล้วว่าเน้นตำไทยแล้ววันนี้เห็นแม่เขาบอกว่ามันออกน้อยใช่ไหม40ผมก็ ยัง เพราะว่าตอนแรกผมดูผลนะมันออก81น้อยนะน้อยล่างนะมันออก81พอผมไปอาบน้ำแม่เขามาคอมเมนต์ว่ามันออกน้อยปก40ผมก็เลยเข้าไปเบิ้งผลเอ้าอีหลี ถ้าเห็นเลขนะเห็นแม่นแต่ว่าก็มีคนโจมตีว่าผมอยากได้ยอดไลค์อันนั้นอันนี้บอผมไม่เคยได้คิดยอดไลค์แล้วผมพูดเลยนะผมลงคลิปเรียวนะผมไม่ได้สร้างรายได้นะรายได้ของผมคือการโพสต์รูปโบนัสอย่างเดียว ผมไม่ได้นะครับผมได้ สร้างรายได้ผมได้จากการไลฟ์สด เดือน299แม่พี่สแกนไว้หรือว่า @wwp89 ได้เลย นี่ครับเข้ากลุ่มอันนี้เข้าบ้านนะแต่ว่าถ้าจะน้ำหอมหอมมากค่ะ น้ำหอมก็น้ำหอมแม่งผมว่ามันซื้อทันดิ ผมว่าตามบ้านนี่โมเมนต์เขาปิด สองทุ่ม 10ไม่ใช่เหรอผมก็ไม่รู้เพราะว่าผม ไม่ได้ซื้อตามบ้านโดนแล้ว ถ้าเป็นตามที่ว่าเว็บที่แม่พี่ๆเล่นกันนะว่าแม่นปิด สองทุ่ม 15ตีหรือว่า20อันนี้ผมก็ว่าฮู้ แต่ว่าเพิ่นว่าเพิ่นซื้อบ่ทันเพิ่นว่าตำราเพิ่นปิดทุ่มครึ่งว่าซั่นบ่ต้องเล่นถ้าปิดทุ่มครึ่งนะ ไปซื้อบ้านอื่นเอา แม่นบ่ล่ะที่ผมว่านี่ อ่ะส่วนตำไทยครับตำไทยรอบนี้นะปล่อยไปแล้วเมื่อวานนี้ให้9กับ6ครับ ตำไทยนี้ให้9กับ6อ่ะตำไทย เมื่อวานนี้ปล่อยไปแล้ว ไผเอฟของนะโอนเงินให้ผมนำเด้อ แล้วก็ไผที่เข้ามานะครับ รอเลขธูปเดี๋ยวผมสิปล่อยแล้ว ยุใส่ว่ารัฐบาล เมื่อวานนี้เลขธูปผมวัดเขาช่องลมเนาะ88เลขธูปพาออกหน่อยวี ผมบอกเลยว่าเลขธูปผมกับเลขผมไปจุดธูปวัดเขาช่องลมนี้ผมได้โชคมาตลอด ดีใจนะเมื่อวานนี้88ได้ว่าตำไทยข่อยหน้า ตำไทยนะโอ้ย1,000 คนดูขอแคปก่อนนะ อย่าตกใจนะหัวร้านร้านรับโชค เอาอยู่ใส่วะ เดี๋ยวผมให้เอาตำไทยให้ก่อนตำไทยรอบนี้ครับ อยู่ใส่วะตำไทย รอบนี้ผมให้9กับ6คนหลายแบ่งปันเลย9กับ6 9 0 8 9 6 7 6 5เม็ดเดียวรอบนี้ให้4 6 7มักแหง9946อันนี้ตำไทยนะมัก9ส่วนอันนี้จะเป็นเลขที่ผมเห็นตอนผมนั่งสมาธินะใช้วิจารณญาณในการรับชมชอบตามชอบผ่านเมื่อนี้40ก็ออกเลยเด้ผมบอกถ้าผมฝันถ้าไม่ใช่ฝันถ้าผมเห็นเลขนะผมเห็น แม่น อ่ะมาแคป
เชิญได้นะครับวันนี้ก็มี
มากันกี่คนครับ
เจ้าภาพใจดีนะครับมาร่วมบุญทำบุญนะครับไหว้พระขอพรขอโชคขอลาภขอเลขกันแล้วนะครับก็ร่วมบุญทำบุญกับวัดได้นะครับ
อ๋อแม่มา บางคนเขาไม่กล้าทักผม
ปัจจัยตอนนี้นะครับก็อนุโมทนาบุญด้วยนะครับโดยจะทำบุญนะครับในส่วนของ
เขาว่า เลขเบิ้ลเลยครับบางคน
มันเป็นบุญต่อเนื่องนะครับเราจะถมที่แล้วก็จะสร้างกุฏินะครับกระเบื้องหลังคาเราก็นะครับมุงทั้งนะครับหอสวดมนต์หอฉันนะครับหอปฏิบัติธรรมรวมถึงกุฏิพระอีก6หลังนะครับถ้าท่าน6 ล้านกับ 3แสนแลกกันไหมนะครับถ้าหนูโอเคนะครับของพี่ก็โอเคนะครับถ้ายอมแลกกัน 6ล้านกับ3แสนเอาป่ะ
ผมเป็นเลขเบิ้ลเลย โอ้ยเลขสวยแท้
ผมนี่ครับมาอีก100กันเอากลับไปแช่เย็นก็ได้เอ็มร้อยมันไม่เย็นนะครับแต่กิน
สดนะครับที่ปลาลำเต็นท์สีขาวนะครับ ก็ขอเชิญไปรับประทานอาหารอันเลิศรสกันได้นะครับ ก็ขอประชาสัมพันธ์ให้ได้รับทราบกันนะครับ
เดี๋ยวผมดูเพจให้ว่าไปติดตามเพจจริงไหม